กับ 342 ลูก
สวัสดีค่ะ หนูจ๋ารบกวนปักหมุดให้หน่อยนะ
271กับ341เอามาเก็บไว้ก่อน
ขโมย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 ขโจร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะรบกวนปักหมุดให้หน่อยนะจ๊ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ ยูฮู
อ๋อ342
ไม่รวมกับอันนู้นปะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกเพจนะคะ สวัสดีค่ะเอาลูกอะไรออกไปอ่ะ
24
โอเคสวัสดีค่ะคุณพี่วรายุทธเราปักหมุดไว้ให้แล้วเหมือนเดิมนะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ๊ยก้มมากเห็นหัวร้านเลยคุณพลอยดาถามขายอะไรคะขายทุเรียนจ้าวันนี้บอกเลยลูกโตเต่งเป่งประกายมากแม่น้ำเหนือหวัดดีค่ะรอจ้าได้ค่ะเดี๋ยวรวบรวมสมาชิก member เราก่อนนะคะ วงเราคนเยอะค่ะวันนี้บอกเลยว่าทุเรียนลูกสวยมากเนื้อดีเพราะชิมแล้วอร่อยกับสวนกลางวันที่เราไป Live มานะคะ บอกเลยคุ้มค่าทานแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะไปกันเลยดีกว่า200คนแล้ว เดี๋ยวเรารอ member เราเพิ่มเข้ามาอีกนะคะสวัสดีนะคะไป วันนี้นะคะทุเรียนของเรามีให้เลือกหลากหลายแบบเลย สำหรับลูกค้าที่จองมาในไลน์แล้วยังไม่ได้ ตอบน้องแอดมินไปรบกวนตอบไว้นะคะเพราะเดี๋ยวหลุดจองวันนี้ว่าจะขายเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ให้เราจะขายแล้วนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีทุเรียนเข้ามาอีกไหมนะคะในรอบวันจันทร์ข้างหน้าวันอาทิตย์ข้างหน้านี้เนาะใครไม่เรียนแต่ทุเรียนจ้าน้องพลอย วันนี้มีให้เลือกหลายขนาดหลายไซส์เลยนะคะนี่นะ ตั้งแต่2โลเอ่ย3โลเอ่ย4โลเอ่ยไปถึงลูกใหญ่เหมือนขนุน 5-6 โลเราก็มีนะจ้าเร็ว มาค่ะ ทำไมวันนี้เงียบจังเลยคุณพี่ยงสั่งมาในไลน์3ลูกจัดไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ 2.7 โลก็มีนะจ๊ะอยากดูลูกไหนเรียกได้บอกได้นะคะ อุ๊ยทุเรียนอาถรรพ์อยู่ดีกิ้งเองเมื่อกี้นี้น่าตกใจนะ นี่อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้จะบอกว่าแท็กอีจันเราหมดเกลี้ยงเลยค่ะขายหมดไปแล้วนะคะของใหม่สั่งยังไม่มาเลยจ้าแล้วต้องใช้น้องกระดาษน้อยนี้ไปก่อนนะเป็นแบบ DIY สนใจลูกไหนไหมคะจะให้ดูเป็นพิเศษเลย จะบอกว่าอันเนี้ยค่ะไม่ใช่ลูกที่คัดนะคะเป็นลูกที่แบบว่าเราอะ ขายแล้วขายใน LINE แอดไปแล้วนะคะเราก็เลยเอามา Live โชว์นะคะ
342 ลูก
นี่นะคะ
342 ลูก
นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ3 โลนะคะ นี่นะ 3.5 โลมีใครสนใจไหมคะพี่น้ำเหนือบอกขอดู 3.5 โลกลมๆหน่อยจ้าได้เลยจ้าช่วง3 โลใช่ไหมจ้าแม่อึ๊บ ว้าย 3.3 ค่ะคุณแม่ นี่นะคะ 3.5 ลูกนี้ได้ไหมแม่ 3.5 มี2 ลูกมีลูกนี้กับลูกนี้แม่ ลูกนี้เหมือนส้มโอมีความเหมือนส้มโอนะใดๆก็คือมี1 2 3 4 5 5 ภูจ้ะแม่สนใจลูกนี้ไหมเอ่ย 3.5 โลเท่านั้นนะคะสนใจไหมคะ นี่นะคุณแม่น้ำเหนือเอ้ย ดู นี่นะ มี5 ภูนะคะลูกนี้สวยมากทรงคล้ายส้มโอค่ะ นี่นะคะ1 2 3 4 5 5 ภูค่ะโลละ290 บาทไม่มีค่าส่งนะคะเราส่งให้ฟรีเลยค่ะจ่ายเฉพาะค่าทุเรียนนะคะ 3.5 โลค่ะ โลละ290 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ธัญรัตน์นี่นะคะนี่นะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของทุเรียนของเรานะคะคุณแม่น้ำเหนือค่ะลูกนี้รับไหมคะลูกนี้ทรงสวยนะคะภูเต็ม5ภูค่ะตามสเปคเลยลูกใหญ่จุใจเราไม่คิดค่าส่งนะคะเราคิดเฉพาะค่าเนื้อค่ะขอบคุณนะคะลูกค้าในไลน์แอดที่โอนเข้ามาขอบคุณมากค่ะ 3.5 โลรับไหมคะผ่านลูกนี้ก่อนมาเดี๋ยวไปดูลูกอื่นไหมตอนนี้เรามีน้ำหนักตั้งแต่2 3 4ได้จ้ะแม่จ๋าดู2ดู 3.2 นี่นะจ๊ะ สู้ๆแหมแม่พี่โอ1 2 3อันนี้มีประมาณ3ภูค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะคุณพี่จันทาสวัสดีค่ะอันนี้มีประมาณ3ภูนะแม่น้ำเหนือหนูแนะนำลูก 3.5 ให้หนูเอาให้ดูสวยแม่เพราะหนูปิ๊งตั้งแต่ตอนที่ไปตัดแล้ว บอกเลย ลูกนี้นะคะ 3.2 ค่ะ นี่นะคะ หมุนให้ดูก่อนหมุนให้ดูเชฟก่อนนะคะนี่นะ นี่นะคะ 3.2 โลค่ะคุณแม่เทียบให้ดูเลยลูกนี้โตหน่อยนิดนึงนะคะแต่ว่าสวยกว่านะคะ 3.5 ไหมแนะนำเลย สวยนะลูกนี้เหมือนส้มโอเลยเนาะ มีแอบมีความเป็นจุกนิดนึงข้างบนให้อะไรอย่างนี้นะแต่เนื้อนี่คือเต็มเต่งเต็มมือเลยนะคะคุณแม่น้ำเหนือรับไหมจ๊ะถ้ารับบอกรับนะจ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
เอ้า
อ้าว
แพรรี่เปิดฟังเสียงดิ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมเอ่ยเอาแล้วจะโป๊ะสองรอบไม่ได้นะ
ไม่อยู่
ได้ยินเนาะฉันจะโปะ2รอบไม่ได้นะ คุณแม่จันทาค่ะได้ยินแล้วหรือยังคะ นี่นะคะ 3.5 โลนะคะ รับไม่เอ่ยลูกนี้สวยๆเลยค่ะขอชาร์จราคานิดนึงค่ะขอโทษทีลืมเตรียมมา ขอชาร์จราคาหน่อยจ้า นี่นะทุเรียนนะ มี4 โลก็มีนะคะวันนี้บอกเลยว่าจุใจไซส์ใหญ่แน่นอนนะคะนี่นะ ใครสนใจรับแจ้งได้เลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะลูก2 โลก็มีนะคะลูก3 โลก็มีนะคะลูก3 โล 5ราคาอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย มาขอบคุณค่ะลูก3 โล 5อยู่ที่ 1,015 บาทเท่านั้นนะคะลูกนี้นะ 1,015 บาทนะ สนใจรับแจ้งได้เลยนะคะ อุ้ยมีคนสั่งมา3 โลค่ะกรอบนอกนุ่มในค่ะพี่สิริบอกมีแฝดไหมคะวันนี้ไม่มีแฝดค่ะแต่วันนี้มีลูกใหญ่นะนี่นะ มี4 โลก็มี4 โลสวยๆนี่เลยนะคะมีนะคะ
4.6 โอนแล้วจ้า31
ลูก5 โลก็มีนะคะวันนี้มีเยอะมากจริงๆนะคะบอกเลยว่าวันนี้เราตั้งใจไปตัดเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราน่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จะขายของสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าถ้าไม่มีของก็อาจจะไม่ได้ขายแล้วนะคะ เพราะว่าทุเรียนใกล้หมดแล้วเราก็เลยไปตัดมาเท่าที่ว่าเราจะสามารถตัดมาได้นะคะนี่นะ นี่ค่ะอยากดูลูกไหนเป็นพิเศษไหมคะ เงียบมาบ้านเราวันนี้
เราไม่ได้เปิดเพลงกัน
เอาเหรอ
เปิดไหม
มันจะโดนไอ้นี่ไหม
เปิดอยู่แต่ว่าเปิดเบาๆ
เดี๋ยวจะโดน
เราก็ต้องเปิดแค่เราไง
นี่นะคะ พี่เปิ้ลบอกลูกละ2 โล2 ลูกค่ะดูให้พี่เปิ้ลหน่อยนะจ๊ะในไลน์แอดพี่เห็นเมื่อกี้นี้สวัสดีค่ะมา นี่นะคะลูก3 โลสนใจไหมคะวันนี้เรามีเยอะเลยนะคะ นี่3.2 โลนะคะก็มี อันนี้3 โลถ้วนก็มีนะคะนี่นะ3 โลถ้วนนะ นี่จ้ะ3 โลถ้วนลูกก็สวยนะคะสนใจสั่งได้เลย
พี่ยงจ๋าดูลูก 2.2 ให้หน่อยมี
นู่นนู่นนู่น2.2อยู่นู่น 2.2 อยู่นู่น สวัสดีค่ะ
2.2 มีกี่ลูก
มีกี่ลูกเห็นลูกเดียวนะนู่นนู่นนู่นนั่น 2.4 ข้างหลังนะใช่ไหม สวัสดีค่ะ โอ้ในไลน์แอดดุเดือดมากเลยเนาะแต่ในไลน์ฉันนี่เงียบเงียบวันนี้4 โลมีนะคะ4 โล 7ก็มีสำหรับใครที่ถามหาลูกใหญ่มานะคะวันนี้มีให้นะ
มีลูกเดียวแพรรี่
4โล 1 4 โล 3 4 โล4 โล 8ก็มีโหนี่ตัดแต่ลูกใหญ่มา
มี 2.2 กับ 2.3 ป่ะ
4.2 มีนะคะนี่นะมี3
นี่
โลด้วยนะ
2.3มาหนึ่งลูก
อืม
นี่นะคะอันนี้นะคะ3.2มีค่ะ 3.5 มี3โลมีนะคะ อ่ะ
22 ไม่เอา
2.7ก็มีหรือจะดูลูกเล็กก่อนดูเรื่องเล็กก่อนไหมคะ
22ไม่เอา
เอาสองลูก
มีลูกเดียว
2 2 1ลูก2 3 1ลูกไง
ไปซะแล้วเหรอลูกเนี้ย ขอดู3โลด้านหลังหน่อยค่ะได้ค่ะ
เบอร์ไหนอะ หรือยัง
อึ๊บ ยุ้งจ๋าหยิบอันนี้ให้หน่อยลูกค้าได้รับของแล้วนะคะขอบคุณค่ะอ่ะ3โลเอา3โล2ลูกนั้นมาดูหน่อยค่ะ ว้ายมีกี่ภูคะเนี่ย1 2 3 4 5มี5ภูนะคะลูกนี้นะคุณแม่เนี่ย คุณแม่น้ำเหนือนี่นะ3โลนะส่วนนี้ก็3โลเหมือนกัน มีรอยเพลี้ยรอยนี้ด้วยนะอ่ะ1 2 3 4 5มี5ภูค่ะอันนี้มี5ภูนะ3โลมี2ลูกมี3ลูกค่ะอ่ะนี่นะมีอีกไหม3โล
หมด
หมดแล้วอ่ะ3โลมี3ลูกนะคะ นี่นะคะอ่ะลูกค้าจองคิวถามมาค่ะนี่นะมี3ลูก3ลูกมี3โลนะคะ
พี่ 2.3มีอีกลูกไหม
นี่นะคะ
มี
สนใจลูกไหนคะคุณแม่น้ำเหนือลูกนี้ไหมลูกนี้ก็สวยนะหนูว่า
3.3เหลือ3ลูก
รับ3โลลูกแรกจ้าลูกนี้นะคะลูกกลางนะ นี่นะคะ ไปแล้วจ้าลูกนี้3โลนะคะอันนี้ของคุณแม่น้ำเหนือค่ะเขียนให้หน่อย
ไม่มีแล้วแพรรี่
ของคุณพี่น้ำเหนือ
มีต่ำสุดเท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ
ต่ำสุด 2.6
2.7 2.6ยังไม่หมดค่ะคุณพี่มาได้เลย คุณพี่พี่น้ำเหนือเรียบร้อยนะคะ คุณพี่คู่ขวัญอ๋อ คุณพี่คู่ขวัญกับคุณพี่วันเพ็ญหรือเปล่าที่ซื้อด้วยกันแน่เลยน่าจะใช่ คุณพี่คู่ขวัญคุณพี่ธนพรคุณพี่ธนพรขอดู 2.7 หน่อยค่ะได้เลยเอาลูกไหนคะ 2.7 ประมาณไหนอยากได้ลูกกลมๆใช่ไหม 2.7 ลูกนั้นให้ดูหน่อยค่ะลูกไหน ยังไม่หมดนะคะวันนี้มีเยอะเลยค่ะช็อปได้เต็มที่เลยมีเพื่อนเรียกเพื่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณพี่ธนพรอ้าวล้มซะแล้วทุเรียนเรา
ลืม
นี่นะคะ 2.7 นะ สวัสดีค่ะพี่อารมณ์ฮอตสวัสดีค่ะ นี่นะคะ2.7 ค่ะ 2.7 มีหลายลูกเลยอยากได้ประมาณไหนคะ ลูกข้างในนั้นก็สวยนะคะสนใจลูกนี้ไหมคะเอาลูกนั้นมาโชว์เลย
ยก 2.7ให้ลูกหนึ่งจ้า
นี่เหรอ
เอาลูกนี้ฉันอยากดูลูกนี้
ยกลูกหนึ่งยกออกมาลูกหนึ่ง
เอาออกให้น้องลูกนึงค่ะลูกค้าจองมารับ3โล5ภูได้เลยค่ะคุณพี่อัจฉริยาเดี๋ยวหนูดูให้แป๊บนึงนะพรีวิว 2.7 ให้คุณพี่ธนาพรก่อนนะพี่ธนาพรค่ะลูก 2.7 ลูกนี้นะคะมี1มี2มี3มี4มีกี่ภูนะ5ภูค่ะนี่นะ นี่5 ภูเต็มเต่งเลยจ้าสวยๆแต่จะบอกว่าแท็กอีจันหมดนะวันนี้เลยติดเป็นแท็กกระดาษให้เห็นอย่างนี้ก่อนนะรับไหมคะคุณพี่ธนาพรถ้ารับลูกนี้บอกรับเลยนะคะได้จ้ะแม่ AP สวัสดีค่ะ3 โลเดี๋ยวหนูดูให้แม่แป๊บเดียว นะคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวอันนี้ 2.7 ค่ะ รับไหมคะคุณพี่ธนาพร นี่นะลูกนี้สวยนะบอกเลยว่าคุ้มว้ายอย่าปิวค่ะลูกขานี่อ่ะมีทั้งหมด5 ภูนะคะนี่อ่ะให้ดูเลย1 2 3 4 5 5 ภูนะคะสนใจรับไหมคะ นี
คุณพ่อ่ ยก3 กิโลให้หนึ่งลูกจ้าเบอร์32
3 กิโลไปแล้วอีกลูกหนึ่ง อันนี้ลูกนี้ได้ไหม มีทุเรียนป่าละเมาะเปล่าครับยังไม่ถึงจ้าไปป่าละอูก่อนนะจ้าป่าละเมาะรอก่อนจ้า คุณพี่รับไหมคะอ่ะแม่ AP เอา 2.7 แล้วค่ะเอาลูกนี้นะแม่นะ เอาลูกนี้ก่อนลูกหนึ่งนะแม่นะพี่ธนาพรลูกด้านหลังได้ค่ะพี่ธนาพรแป๊บเดียวค่ะลูก 2.7 น้องดูให้นะคะอ่ะอันนี้ของพี่ AP แคปแล้ว มาแล้วจ้าแม่ AP ของดิฉันอ่ะพี่ธนาพรจ๋าลูกข้างหลังลูกนี้หรือเปล่าใช่ไหมถ้าใช่เดี๋ยวให้พี่ยุงหยิบให้ดูนะคะแม่ นี่นะ อ่ะ 2.7 นะคะแม่ AP รับแล้วนะคะเลิศไม่หยุดเลยอ่ะลูกในจ้ะขอพี่ธนาพรดูแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปพรีวิว3
ลูกเหรอ
โลกันจ้าวันนี้สวยทุกลูกเลยค่ะใช่ค่ะวันนี้สวยทุกลูกแต่ทำไม Facebook เงียบเงียบงงเหมือนกันวันนี้ อันนี้ใช่ไหมคะคุณพี่ธนาพรมี1มี2มี3มี4ภูค่ะ
พี่ยุ้งจ๋าของคุณพี่ผู้ขวัญ
หมุนให้แม่ดูหน่อย
เท่าไหร่
นี่นะคะได้แม่แป๊บหนึ่งนะแม่นะ นี่นะแม่นะ
ยังไม่มี
นี่นะมีความไม่โป๊ะนะไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงได้แต่บอกเลยลูกนี้ดีอยู่รับไหมคะแม่คะ
เอาลูก3 โลที่ตรงนั้นอ่ะริมตรงนั้นอ่ะ
คุณพี่ธนาพร ฮะ
เนี่ยเหรอ
หนึ่งลูก
ไปซะแล้ว3 โลพรุ่งนี้หวยออกค่ะอ๋อ
คู่ขวัญเหรอ
แต่จะบอกว่าเดี๋ยวจะขายวันนี้น่าจะไม่รู้จะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่านะพรุ่งนี้หวยออกใช่หวยไม่มีอะไรสู้เขาได้ค่ะบนโลกนี้ต้องให้นะคะแต่ว่าก่อนถูกหวยอยากให้มีความสุขในการซื้อของก่อนค่ะเขาบอกว่าเงินออกเนี่ย เงินออกก่อน1 วันไม่ใช่ปัญหาถ้าออกวันที่หวยออกอันนั้นอาจจะนิดนึงอยากกินรีบซื้อก่อนนะคะทุเรียนรอไม่ได้เด้อ
มี2.7อีกไหม
2.7 ลูกนี้ค่ะแม่
ขอดู
รับไหมคะคุณพี่ธนาพรถ้าไม่รับหนูขออนุญาตผ่านไปดูลูกอื่นให้ก่อนนะคะส่งพรุ่งนี้นะคะของทุกอย่างที่เห็นเราจะส่งในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะเราจะไม่ค้างเอาไว้นะคะเพราะทุเรียนตัดสดพร้อมส่งจ้า อ่ะ มี 2.7 อีกนะคะ 2.7 มี 1 2 3 3 ลูกนะคะมี 3 ลูกเท่านั้นนะคะแอบเห็นนะลูกค้าในไลน์แอดเนี่ยไปแคปกันใช่ไหมแล้วก็ให้เด็กหยิบให้ว่าลูกไหนนะ นี่ค่ะได้เลยทุกอย่างถ้าไม่สั่งหน้า Live ไปสั่งหน้าไลน์ก็ได้นะคะ ก็จะหาไลน์เจอ มีคนบอกอยากได้ขนาดใหญ่น้องแพรดูแลให้นะคะนี่อ่ะอันนี้ 2.7 นะคะ 2.8 2.9 ค่ะตอนนี้ต่ำสุดคือ 2.7 โลนะคะวันนี้ลูกค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะเนื้อแน่นอร่อยดีนะคะใช่เขาน่าจะเก็บตังค์ไว้ซื้อหวยกันแหละ เข้าใจได้เพราะว่า หวยออกก็คือที่สุดของคนไทยของเราแล้วเป็นหนึ่งในความหวัง นะคะ ว่าบาปไปตอนนี้ยังไม่มีเลขในใจเลยนะคิดไม่ออกอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะว่าไม่เจอแผงลอตเตอรี่เลย อ่ะ มาค่ะคุณยุ้งช่วยหยิบลูก 2.9 ลูกนั้นให้ดูหน่อย พี่คู่ขวัญนี่ไงพี่คู่ขวัญที่มาดูในไลฟ์จริงๆด้วย หนูจำพี่ได้อ่ะ 2.9 ดูหน่อยค่ะ1 2 3 4 4ภูใช่ไหม4ภูนะคะแต่ภูเต่งๆเลย 2.9 ลูกนี้ใครรับบอกรับนะคะเดี๋ยวจัดการให้ 2.9 โลค่ะ 2.9 โลเท่านั้นนะคะ 2.9 โลราคาอยู่ที่
พี่ยุ
84 81โอ้ปอ
ทำไมล้มอ่ะ
โอ้ปอ
พี่ยุจ๋า ยก 4.3 ให้น้อง 3 ลูก
อ่ะ
โอ้โห
4.3 3 ลูก
ปวดหัวจังเลยเอาแล้วโอปอ
อยู่ดีๆก็ล้ม
โอปอเป็นอะไรรถเดี๋ยวโอปอบอกดิ
สะดุดตีนตัวเอง
เท้าค่ะ
เท้า
มีเรื่องให้ตลกทุกวันงงขอน้ำขวดหนึ่งได้ไหมคะตอนนี้
คุณพี่ที่ F 2.7 ชื่ออะไรจ๊ะ
2.7 คุณแม่ AP ค่ะ AP Taylor House ลูกค้าเก่า อันนี้นะคะลูกเล็กนะลูกเล็กนะคุณพี่วรพันธ์รับอันไหนเอ่ยรับลูกไหนคะรบกวนบอกน้ำหนักให้หนูหน่อยนะเดี๋ยวหนูดูแลให้นะ ขอกินน้ำสักหนึ่งขวดได้ไหมจ๊ะคอแห้งเฉยๆเลยจ้ะเหมือนจะเครียด
โอปอ อะไร
2 ขวดมาเลยค่ะ
ก็
หมดแล้วนะหมดแล้วในตู้เย็นอ่ะ
ล่าสุดมีคนมาฝากร้านจากโครงการปล่อยกู้ด่วนนะคะไม่เอานะคะอย่างนี้นะ แหมมาฝากร้านทับกันก็มาซื้อของฉันด้วยสิจ้าเธอจ๋านี่นะ
พี่ยุ้งจ๋า
2.6 2.7 อันไหนคะคุณแม่ขาที่ขอที่บอกว่ารับค่ะคุณพี่วราพันธ์ค่ะ
อะไร
แจ้งหน่อยนะสวัสดีนะคะ
2.7 ของคุณแม่ AP
2.9 นะคะลูกนี้ใช่ไหม 2.9 พอพี่วิวลูกนี้ไปนะคะรับเลยนะคะคุณพี่วราพันธ์เดี๋ยวหนูจะเขียนชื่อแล้วหนูรบกวนคุณพี่แอดไลน์เข้ามาหน่อยนะคะ คุณพี่บอกผมมีอยู่10 กว่าตัน เลิศ โพสอะไรไม่ดูเลยเขาขายทุเรียนค่ะ
พี่ยุ้งของคุณ
โดนแล้วโดนดุแล้วนี่นะ
พี่ขวัญเบอร์ 32 นะ
2.9 นะคะคุณพี่วราพันธ์หนูรบกวนทักไลน์แอดมาหน่อยนะคะ
พูดก่อน
พี่คู่ขวัญ
32
โอเคอันนี้นะคะโอเคค่ะพี่วราพันธ์อันนี้ของพี่วราพันธ์รับค่ะ 2.9 นะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่วราพันธ์ นี่นะยังมีอีกนะคะบอกเลยวันนี้มีให้เลือกเยอะมากเลยเอาอันนั้นออกไปแล้วเหรอ3ลูกแล้วนะ
ไม่
จองไว้ใช่ไหม
ใช่ปะ
จ้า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 โอนมาแล้วโอนมาแล้วสี่
4.3 เอ อโอ้ขอบคุณมากค่ะอ่ะคุณพี่วราพันธ์ค่ะหนูรบกวนทักไลน์แอดไปคุยกับน้องๆนะคะ นี่นะ มีใครสนใจลูกเล็กไหมคะถ้าไม่สนใจลูกเล็กหนูจะข้ามไปลูก3 โลแล้วนะสั่งในไลน์เรียบร้อยแล้วค่ะรับทราบค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่คู่ขวัญ
33พี่คู่ขวัญ
นี่นะโอปอค่ะได้น้ำหรือยังคะอ๋อได้แล้วขอบคุณค่ะ
2.7 หนึ่งลูก
เปิดน้ำแป๊บหนึ่ง ไม่ได้จริงๆนี่นะคะ
แล้วก็
ขอเลขบัญชีค่ะให้คุณเปิ้ลหน่อยค่ะทักไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว พี่สองหนูว่า
สวัสดีนะคะสวัสดีลูกเพจที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
พี่คู่ขวัญอยู่ที่สามไม่ใช่หรอ
เอ อ
นี่นะคะ
32
มากันที่3 โลนะคะแก๊ง3 โลเรานี่นะมาเรียงกันดีกว่า
คู่ขวัญถูกปะ
ค่ะคุณยุงขาเรียงให้หน่อยค่ะ
ไหน
จับน้องเรียงเลยค่ะ3 โลค่ะจะได้ไปง่ายหน่อยเพราะว่าอันนี้มันอาจจะดูละลายตานะคะ
พี่คู่ขวัญอะ32ใช่ปะ
33
เอา แล้ว
พี่เบิร์ดบอกผมสั่ง 3.8 โลไป2ลูกเลิศมากเลิศไม่หยุดขอบคุณค่ะ สินอันนี้ทุเรียนที่สั่งไปอะค่ะอีก 2-3 วันน่ะ ถึงจะทานได้นะคะไปถึงมือลูกค้านะแต่ว่าวิธีการเช็คที่ดีที่สุดคือการบากเนื้อดูนะคะใครซื้อพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยนะจ๊ะเลิศมากค่ะ ขอให้ถูกขอให้รวยขอให้รวยนะคะ มีลูกค้าชื่อคุณเจนส่งมาบอกเอาลูกไหนอะ
คุณพี่คู่
ลูกนี้แน่เลยอะใช่ไหมคุณเจน
งั้นเอาเคลียร์คนนี้ก่อน 34
นู้ นี่นะ มา
3ลูก
เรามาดูทุเรียน3 โลกันนะคะเดี๋ยวเราจับเรียงให้รู้เรื่องเนาะตอนนี้ 3.5 นะคะในรุ่นนะคะมี2อันนะคะ 3.5 มี2อันนะคะ 3.5 มี2อัน มีลูกนี้กับลูกนี้นะคะลูกนี้บอกเลยว่าลูกนี้อาจจะมีความดำความอะไรแต่ว่าไม่ใช่ทุเรียนเสียนะคะเน้นย้ำอีกทีว่าทุเรียนที่มีรอยดำเนี่ยค่ะเป็นรอยเพี้ยรอยอะไรเงี้ยคือมันเกิดจากความอุดมสมบูรณ์นะคะเราไม่ได้อัดยานะเพราะฉะนั้นน่ะ ธรรมชาติก็จะเลือกกินเพราะฉะนั้นลูกนี้ก็จะหวานนะคะแต่ลูก 3.5 ลูกเนี้ยบอกเลยว่าปัวอยู่นะมี5ภูนะบอกก่อน โชว์ให้ดูก่อนอีกทีหนึ่งเพื่อความปังเพราะลูกนี้ชอบมาก
32คือ3เหมือนกัน
มีนี่นะ1 2 3 4 5มี5ภูนะจ๊ะ
ไม่ได้ไลฟ์แต่ไลฟ์สดนั่นเอง
พี่เจนถาม 2.7 ลูกนี้ไปหรือยังดูให้พี่เจนหน่อยเร็ว
ฮะ
ในไลน์แอดอะเขาทักมา
พี่เจ
อ่ะนี่นะคะอันนี้พรีวิว 3.5 ก่อนมี2ลูกนะคะนี่ลูกนี้นะลูกนี้อาจจะรูปภูไม่สวยนะคะแต่ภูครบนะ
พี่ยุ 2.9 คุณพี่ F มา
มี 1 2 3 4มี4ภูโดยประมาณนะคะลูกนี้นะสนใจไหมเอ่ย
ใครนะ ไม่หมายถึงว่ามีคน F มาจากหน้าเฟซ
อ่ะคุณพี่เกศสุดา 3.5 นับ1หรือนับ2คะคุณแม่ 1 2 1กับ2อันไหนดีคะ
มีว่า
นี่นะคะมี1กับ2ค่ะมีซ้ายกับขวารับอันไหนดีคะคุณแม่เกศสุดา รับอันไหนดีคะ 3.5 อันไหนเอ่ย เดี๋ยวลูกนี้สวยแอบเชียร์นะเนี่ยลูกเนี้ย <laughs> ลูกนี้มี5ภูนะคะแกะง่ายอันนี้ก็แกะได้เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าทุเรียนเนี่ย คือที่สุดแล้วแต่ว่าเราไม่มีเนื้อแกะให้ดูไง ก็กินที่สวนเมื่อกลางวันไปเกลี้ยงแล้วลืมคิดว่าต้องเอาเก็บมาให้ดูในหน้าไลน์นิดนึงนะคะอ่ะมีซ้ายกับขวาค่ะรับอันไหนดีคะ สวัสดีนะคะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณพี่นิดฤดีบอกสนใจได้เลยค่ะสนใจอันไหนเอ่ยบอกได้อยากดูน้ำหนักประมาณไหนบอกกันได้หนูจัดการดูแลให้นะคะ
2.7 เนี่ยที่ยกโอนอ่ะเขาโอนเงินมาแล้วนะ35จ้ะ
2.7
เนี่ยเหรอ
อ๋อเมื่อกี้สั่งเพิ่ม5 โล5ภูในไลฟ์สดค่ะ อันไหน5ภูจ๊ะ5โล5ภูอ่ะเอาอันนี้นะคะคุณพี่เกศสุดารับนะคะได้เลยหนูรบกวนทักไลน์แอดที่ปักหมุดนะคะไปทำการชำระเงินแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้น้องนะคะอันนี้อ่ะคุณพี่เกศสุดาค่ะขอบพระคุณนะคะ ไปอีกแล้วหนึ่ง วันนี้ออกช้าหน่อยนะจ๊ะ อ่ะ มาค่ะตอนนี้นะคะก็เหลือ3โล 3.2 3.3 3.3 3.5 มี5ลูกนะคะสนใจลูกไหนบอกได้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนลูก 3.2 นี่ทำไมฉันมองข้ามไปนี่อ่ะ 3.2 จ้ะมี1ภู2ภู3ภู3ภูเต่งๆแต่เป็น3ภูใหญ่นะคะบอกเลยว่าลูกนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาเช่นเดียวกันค่ะกับลูกทุเรียนป่าละอูของเราขนาด 3.2 โลลูกนี้นะคะ3ภูที่คุ้มค่าค่ะบอกเลย
พี่ป่านจ๋าเมื่อกี้มีคน F 5 โลใช่ไหม
5 โลไม่ยังไม่มี5โลนะ5โลพี่ยังไม่ได้พรีวิวเลยนะแต่แกบอกว่า5ภูอ่ะ เห็นอ่านอยู่ว่าบอก F 5ภูอ่ะ5ภูอันไหน3โลหรือเปล่า
3 กิโลไปแล้ว
เอ้ย3 กิโล5ภูนะของพี่เกศสุดา
อ๋อ
แต่เดี๋ยวลูกค้าน่าจะทักไป พี่ยังไม่ได้พรีวิว5โลเลยลูก
โอเค
สวัสดีค่ะ อ่ะ3 โลนะคะ อันนี้ขนาด3 โลนะคะ ใครสนใจลูกไหนดูได้ อุ้ย3.3 ลูกนี้ก็ดี แอบอยู่นี่นาอ่ะนี่นะคะ ไม่ใช่รอยดำรอยสกปรกรอยคราบอะไรนะคะ เป็นรอยเพลี้ยนะคะ
ซีอิ๊วดำ
ลูกนี้หวานอะไรนะ
ลายซีอิ๊ว
ลายซีอิ๊วดำ ไม่ใช่ข้าวมันไก่ อ่ะ1 2 3 4มี4ภูเอาพี่เกดทักไปแล้วนะคะ พี่เกดทักมาแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะ ลูกนี้ 3.3 ใครสนใจไหมคะ 3.3 โลค่ะ พี่ชะนิการสวัสดีค่ะ ขอดู 3.2 โลค่ะ อ่ะ 3.2 โลลูกนี้ใช่ไหม ลูกว้าย
ลูก2.7 ของคุณพี่เอโอนเงินมาแล้ว
ลูกนี้นะคะมีทั้งหมด 3ภูค่ะ แต่เป็น3ภูเต็มเต่งแน่นอนค่ะ เนื้อดีดีนะคะ ทักไลน์เรียบร้อยขอบคุณนะคะคุณพี่เกศสุดา เดี๋ยวให้น้องแอดมินดูแลต่อนะคะ นี่นะคะ ลูก 3.2 โลค่ะ ลูกนี้ค่ะ
ของใคร
3.2 โลของคุณพี่ชนิการนะคะ นี่นะคะ สนใจไหมคะ ลูกนี้นะคะ นี่นะ นับให้ดูกันเลยว่ามี3ภูนะจ๊ะ
นี่ของคุณพี่น้ำเหนือไหม
3ภูเต็มเต่ง
นี่
มี
3 กิโลนะ
ใช่
นี่ค่ะ 3.2 รับไหมคะ หรือจะผ่านไปดูอันอื่นไหมคะอ๋อคุณพี่อชิรยา ที่ว่าชื่อเฟซนะคะนี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะลูก 3.2 อยู่นี่นะคะ
คุณพี่เกศสุดา
ใช่คุณพี่เกศสุดาออกไปให้แล้วค่ะส่วนอันนี้ 3.5 นะคะ นี่นะ นี่นะคะ 3.3 โลก็มีนะคะ 3 โลสนใจลูกไหนเป็นพิเศษไหมคะ หรือจะให้หนูข้ามไปดู4 โลให้ไหม4 โลวันนี้ก็ลูกใหญ่ลูกสวยนะคะ
นี่ของคุณพี่อภิชยาใช่ปะ อภิชยา
ใครอ่ะ
อ่ะไม่ใช่อ่ะ
ยังไม่มี
ที่พี่ป่านอ่านเมื่อกี้
ใช่แต่เขา
มีไหม
ไม่ได้เอฟ
สั่งอะไรไปอ่ะ
3 กิโล
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ใช่เพราะว่าถามไปแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เขารับหรือเปล่าไง
โอเคโอเค
อ่ะ โอเคนะคะอ่ะถ้ายัง3 โลยังมีอีกลูกหนึ่งค่ะลูกนั้นก็สวยนะอ่ะไปค่ะ อุ้ย อุ้ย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 ลูกนี้ 4.1 โลอ่ะลูกนี้ 4.1 โลนะคะ วันนี้ของคุณพี่สุสิทธิ์สั่งไปยัง
ยัง
ลองทักแกไปดูเพราะแกบอกว่าจำได้ว่าในไลฟ์วันนี้แกบอกว่าแกเอา5 ลูก
ให้พี่ทักเขาว่าเข้ามาอีกรอบไหม
หนูลองทักไปดูแกอาจจะไม่ได้ว่างมาดูไลฟ์แต่แกสั่งไว้5 ลูกพี่ลืมสนิทเลยอันเนี้ย
คุณพี่สุสิทธิ์เข้ามา
สุสิทธิ์ลองพิมพ์เลยภาษาไทยนี่แหละ
เลขอะไร
ที่แกให้มา
สุดินว่าสุดิน
ไม่มี
แต่พี่ยังไม่เห็นนะที่พี่ทำรายชื่อไปอะมดขึ้นนะดูดิหวานจนมดขึ้นแล้วล่าสุด ขอดูลูกสวยๆนะคะอ่ะนี่นะคะ อันนี้มี4 โลค่ะสำหรับวันนี้สำหรับคนที่ชอบลูกใหญ่สะใจเลยนะคะนี่นะ นี่นะ4 โล 1นะ นี่นะคะนี่นะ อ่ะ4 โลนะคะนี่นะคะ วันนี้เรามี4 โล 1 4 โล 1ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ4 โล 7นะคะ4 โลถ้วนมีนะคะนี่นะคะ
23กับ22อยู่ตรงแถวนี้แหละแต่ว่า
นี่นะคะมี4 โลนะคะ
มี3 กิโลอีกลูกหนึ่งใช่ปะ
ใช่เหลืออยู่ลูกหนึ่งตัวนี้
ไม่ใช่ หมดแล้ว
อ๋อ
3 โลถ้วนไม่มีแล้ว
ตอนนี้มีเท่าไหร่จ๊ะ
มี3.3 3ลูก แล้วก็ 3.2ลูกหนึ่ง3.5ลูกหนึ่ง
3.3 3 โลถ้วนหมดจ้ะหนูอ่ะอันนี้4 โลนะคะ
ขอแบบมี5 ภูอ่ะหนึ่งลูกได้ไหม
5 ภูเหรอ5 ภู3.3อันนั้นแหละอันนั้นมี
1 2 3 4 5
คุณพี่วราพันธ์โอนเงินมาแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
หนูเบี้ยวออกไปแล้วนะ
อันนี้เท่าไหร่บอกล่าสุดที่บอกไปเท่าไหร่
ประมาณนี้38
38
หนูอยากดูลูกอันนั้นนะ5.2ยกให้ดูเลยดิ เขาใหญ่อะไรก่อน มีกี่ภู1 2 3 4 5รู้ความลำบากยัง5.2มี5ภูหูเขาเป็นอะไรใหญ่ขนาดนั้นก่อน
พี่มีอะไร5 ภูนะ
ลูกนี้พิเศษนะคะ
3.3
3.3อันนี้ 5.2 โลนะคะนี่นะ
พี่อะไรโอนมาแล้ว
นี่นะ5.2 โลนะคะถ้าใครสนใจวันนี้ลูกใหญ่เราก็มีนะคะ นี่นะ
อบอวบ
อวบมากเอาไปคืนก่อน
เอ เอ็ม
นี่นะคะมี4 โล 1 4 โล 2เลือกได้เลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้มันเงียบจริงว่ะ3 โล 5 3 โล 2 3 โล 3ก็มี2 โลก็มีจ้าลองดูก่อนนะจ๊ะ
คนไปไหนหมดนะ